สวัสดีครับ อ่าสวัสดีวันที่แปดนะครับผมวันนี้ลุ้นกันนะครับประเทศไทยเรานะครับข่าวล่าสุดเมื่อเช้านะครับดูข่าวช่องแปดช่องสามช่องห้าช่องอะไรก็แล้วแต่ ดูท่านสรยุทธ์อ่าแล้วก็ รอลุ้นดูนะครับวันนี้ก็ผมก็นี่แหละเออเป็นประมาณนี้พี่น้องครับเรา เป็น มากกว่าที่เห็นใน TikTok ใน Facebook ใน YouTube แต่ว่าตัวตนมากกว่าหนึ่งนี่ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ อ้าว อ้าวอ๋อคือหมายถึงว่าไม่ทำเท่าเรื่องเพื่อนเรื่องของเรื่องเออ ตื่นเช้ามาก็ไม่ทำเท่าเรื่องเพื่อน เอาแต่เรื่องตัวเองนะครับผม <laughs> เมื่อกี้ แอดมินบอกว่าดูเยอะเกินไป <laughs> นู่นนี่นั่นผมว่า แอดมินนะ ไปเกิดใหม่ ไปเกิดใหม่แล้วก็ก็มาคุยกับผมบางเรื่องคุยกันไม่รู้เรื่องนี่นะครับวันนี้ แสงอาทิตย์เริ่มมีก้อนเมฆมาบัง ปรากฏการณ์ธรรมชาติจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้ลุ้นกันไปนะครับว่า จะเอายังไงครับเรื่องราวของสถานการณ์ที่ชายแดนบ้านเรานะครับเพราะว่าเมื่อวาน ข่าวล่าสุด และก็จริงด้วยไม่ใช่ข่าวแล้วเป็นจริงด้วยทหารเราก็โดน ฝ่าย เขมรเขา ได้ใช้ อาวุธ ยิงมา โดน ก็เลยวันนี้ดูข่าวก็อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคน นี่คืออะไร เออ <laughs> มะม่วง สงสัยว่าทำไมยอดมัน เนี่ยต้นเนี้ย แก้วขมิ้นเนี่ย เป็นของ พันธุ์เขมรเนี่ยแต่ว่ายอดยอดทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมเออ แต่ว่าต้องดึงออกไปนะพี่น้องครับเนี่ยแก้วขมิ้น อันนี้ มีปัญหาแบบเนี้ย นี่นะแก้วขมิ้นด้วยเนี่ยสี่ต้นเนี่ยเพิ่งปลูกหลังจากที่ ก่อนที่ใส่ปุ๋ยครั้งแรกมันน่าจะนอกปุ๋ย แต่ต้นอื่นสมบูรณ์หมด ก็ว่ากันไปนะครับ สาระ ที่พอที่จะ พูดได้ก็ว่ากันไป ไปทุกที่ที่มีทางก็ถ่ายทุกอย่างที่สร้างสรรค์เนาะเออ เออ อันนี้อกล่องพี่น้องครับเนี่ย เนี่ยต้นแรก ที่ผมคิดว่า สวนม่วงบายพาสพัทลุงสมบูรณ์ที่สุด เนี่ยเอ พันอกล่องเนี่ยใบเล็ก ใบเล็กใบเล็ก พอเขาติด ยอดอ่อนเดี๋ยวก็น่าจะมีดอกตามมา ก็เลยที่มาของ นี่เห็นไหมครับสมบูรณ์มาก อันนี้มะละกอก็สายพันธุ์เหลืองทองเหลืองทอง ก็ถือว่าสมบูรณ์สูตรนี้อืม เออ อันนี้ก็ดอกกุญยี่พี่น้องครับก็ว่ากันไปโน่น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 โอ้ย อันนี้ก็น้ำดอกไม้น้ำดอกไม้ เนี่ย น้ำดอกไม้ครับพี่น้องครับเนี่ย เนี่ยดูเอามาดู ว่าเนี่ย เออ ต้นสูงเท่าผมแล้วแต่ว่า ยอดอ่อน ต้องใส่ใจเขานะครับผมมาคุยกับเขาบ้าง ต้นไม้เนี่ยต้องคุยกับเขาเป็นไงมั่งเออ เออเนี่ยต้องคุย ไม่เชื่อถามพระอาจารย์พยอมดู อาจารย์พยอมกัลยาโนพระอาจารย์พยอมเออ คนไม่ต้องเชื่อผมก็ได้แต่ต้องเชื่ออาจารย์พยอมนี่ก็เหมือนกัน นี่ก็น้ำดอกไม้สีทองเหมือนกันนะครับผมต้นนี้เนี่ยผมตัดเห็นไหม ไม่ให้เขาสูงเพื่อไม่ให้เขาสูงนะครับก็เลยออกมาใหม่เนี่ย พอเราใส่ปุ๋ยลงไปเนี่ยสูตรแปดสองสี่ แปดสองสี่นะครับบำรุง บำรุง ช่อดอกแล้ว เนี่ย ต้นนี้ไม่มีเพลี้ย ก็ต้องมาดูทุกวันนะครับพี่น้องครับก็คนเกษตรเนาะ เรื่องเล่าชาวเกษตร เออ <laughs> ไอ้นี่ก็ ชะพลูชะพลูพี่น้องครับรอดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย อันนี้โหระพา เนี่ยเพราะว่าเขาเป็นแบบนี้เราก็ต้อง เราก็ต้องเด็ดออก เนี่ยต้องเด็ดออก ไม่รู้จะไว้ทำไมไอ้ไอ้พวกเนี้ย เนี่ย เด็ดออกไปจ้ะ ดอกมัน มันทำให้ต้นมันเกล็น อย่าไปเสียดาย เนี่ย เด็ดออกไปนะ เขาจะได้แตกใหม่เนี่ย เออเขาจะได้แตกใหม่เนี่ย โหระพา นี่ก็กล้วย เนี่ย เออ ตอนแรกๆก็เป็นดินเฉยๆพี่น้องครับเป็นดินเฉยๆ เป็นดินปกติแห้งแล้งไม่มีอะไรเลย เห็นไหมพอตอนนี้เปลี่ยนไปแล้ว เนี่ยเด็ดออก เด็ดออกไป เด็ดออกไปทำให้จริงนะครับผมไม่ได้เก่งหรอกแต่ว่าไม่ได้สอนท่าน แต่ว่าเนี่ยทำอะไรก็ทำให้จริง ไม่ต้องทำเยอะ เนี่ยพริกเห็นไหมตอนนั้นผมรดน้ำทุกวันเนี่ยที่มาตักกับขันเนี่ย ที่มาตักกับ น่าสงสารแต่ว่ารดหมดแล้วเนี่ยไอ้นี่ แขกดำ เนี่ยต้นต้นเนี้ยแขกดำไอ้นี่แขกดำเนิน มะละกอถ้าเอาต้นใหญ่มาปลูกแล้วได้แค่นี้พี่น้องเห็นไหม เอาต้นใหญ่มาปลูก ก็ได้ไม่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  ไม่ไม่สู้ต้นที่ว่าพอประมาณเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แกกดำเนินอันนี้ต้นนี้เอาต้นใหญ่มาปลูกไม่ค่อยได้ ผลเท่าที่ควรแต่ถ้าเกิดต้นที่พอดี เนี่ยอันนี้แกกดำ เขาเรียกต้นพอดีได้ผลพี่น้องครับเออ เอาละหวานไป ก่อนนี้นะครับผมโซลาร์เซลล์ ทุกๆอย่างทุกๆเรื่องมันมีเหตุผลของมัน ไอ้นี่ แดดร้อนร้อนนอนถ่ายต้นตาบ้องแผด ตัวเป็นมันเป็นเม็ดมันเพชรเหมือนโดนดีปลีเนี่ย เอามาขยายพันธุ์ไปเรื่อย เออ <laughs> ไอ้นี่ก็ คะน้านะครับ ปูเล่เออ ผมเอามาปลูกโชว์สวยๆ เนี่ยคะน้าปูเล่เอามาปลูกโชว์สวย เนี่ย ใช้กระถางอย่างดีเอามาโชว์เฉย เพื่อที่จะ ให้เป็นแรงบันดาลใจในการคนที่จะเห็นว่าเอ๊ะเออ สวน นู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป นี่เห็นไหม ก็ออกทะลุ วิธีถ่ายก็ต้องฝึกไว้นะครับมุมกล้องต่างๆนานาเนี่ย ผมจะบอกว่าใครเป็นคน อยากเรียนรู้เรื่องการถ่ายวิดีโอก็ผมจะบอกเทคนิคเลยถ่ายก็องค์ประกอบความผิด <laughs> อาที่ผมอบรมมานะครับเรื่องตำรวจอะ เขาบอกว่าถ่ายเข้าองค์ประกอบความผิดก็เหมือนว่าถ่ายเข้าองค์ประกอบที่เขาสมควรที่จะเรียนรู้จากเราได้ใช่ไหมเหมือนยกตัวอย่างเนี้ยถ่ายพญาอินทรีเนี่ยต้องถ่ายเป็นเนี้ย อ๋อมันเป็นอย่างนี้เออ แล้วถ่ายทำไมอ่ารู้อ๋อมันอยู่ที่ตรงนี้อยู่ที่ป้ายตรงนี้ตรงนี้นี่ว่ากันไป เออ ก็คิดว่าสมบูรณ์นะ ผมมาดูว่ามัน ฝนตกลมพัด เอ่อ มันมีปัญหาอะไรหรือไม่อย่างไรใช่ไหมนั่นแหละ เนี่ยโลกมันกลม สังคมมันเหลี่ยม เออ ลูกโลกออกกลับบ้านดีกว่า ออกไปไว้ที่ที่บ้านสี่ศูนย์ห้าดีกว่าเนาะ นี่เห็นไหมจับพลู พี่น้องคอยดูนะเออต้นจับพลูเนี่ย คอยดูว่าจะเป็นอย่างไร มันจะสวยแค่ไหน โตขึ้นแน่นอนครับผม เอาละ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับทหารรั้วของชาติทุกคน รวมไปถึงพี่น้องชาวตะเข็บชายแดนนะครับฝั่ง ทางด้าน ภาคอีสานและก็ภาคตะวันออกนะครับ ส่วนภาคใต้เราก็ขอบคุณมากที่มาดูแล ไม่ว่าจะเป็นหาดใหญ่สตูลพัทลุงที่น้ำท่วม แต่ว่าข้าวพันยังไม่ได้ที่พี่น้องเออยังไม่เข้าบัญชีที่แต่ว่าได้แน่นอนพี่น้องครับไม่ต้องเป็นห่วง ได้แน่นอนล่ะแต่ว่าต้องรอก่อนนะครับเพราะว่าขั้นตอนมันไม่ง่าย เราอย่าเอาแต่ความรู้สึกพี่น้องครับเราต้องยอมรับความจริงว่าเราอยู่ในสังคมที่มีคนเยอะๆเพราะนั้นเอาแต่ใจไม่ได้เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับทุกคน เอาละ สลับกล้องมาหน่อย เออ โลกมันกลม แต่สังคมมันเหลี่ยม สวัสดีครับ <laughs> นักสิเด้อ